เป็นต้นไปครับ ทาง ทู โฟร์ ยู แล้วก็เพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า รูปร่างช่วงชกนี่ใกล้กันมากครับเอาละครับยกแรกเริ่มแล้วนะครับลั่นนครกับเพชรสิงขรครับ
ประเภทลำหักลำโค่นดีด้วยกันทั้งคู่นะครับซ้ายกับขวานะครับ ดูนะครับเพชรสิงขรนี่เดินขยับเข้าหาเลยเตะขวาต่อยขวาแรงอยู่แล้วนะครับในที่ผ่านมาแล้วก็มีศอกถือว่าอันตรายด้วยนะครับโอ้โหแต่ว่าหมัดเดียวเลิกเลยนี่แหละครับโอ้โห
โอ้ย
วันนี้ลั่นนครบวกทีเดียวนะครับดักบวกหมัดขวาหมัดเดียวเลยครับ โอ้โหเต็มคาราเบลเลยครับแบบนี้แหละครับ ทีเดียวเก็บฉากเลยครับ
โอ้ กี่วิครับเนี่ย คือเหมือนเพิ่งจะไหว้ครูนะครับ สามเกือบเกือบสามยี่สิบ
ยี่สิบหกวินาที
ยี่สิบหกวิครับ
โอ้โหเหลือเชื่อนะครับหมัดเดียวเลยครับที่ออกอาวุธดูภาพช้าๆนะครับนี่นะครับปัง หัวทิ่มไปเลยครับ ฮุกก็เต็มปลายคางเลยครับ
โอ้โหหัวทิ่มเลยนะครับคือต่อยหัวทิ่มเลยครับ โอ้โหฟาดแรงด้วยนะครับ โอ้โหหลับเลยอะครับ